ธนาคารธกสออกมาเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยหลังจากที่พบนะคะว่าในสังคมสื่อออนไลน์ มีการระบุนะคะว่าอ้างการปล่อยกู้นะคะและก็ผ่อนโดรนเกษตรกร ยืนยันว่าธกสไม่มีโครงการนะคะสำหรับคนที่จะซื้อโดรนมาใช้ในการเกษตร แต่เกษตรกรที่จะขอกู้เงินนะคะไปใช้เนี่ยสามารถมากู้ได้ที่ธกสโดยตรงค่ะ นายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสค่ะ ระบุว่าหลังจากที่มีกรณีสื่อสังคมออนไลน์ใช้เพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Pharma Drone ชักชวนให้ลูกค้าธกสทั่วประเทศซื้อโดรนเกษตร โดรนพ่นเอง และก็โดรน DJI ทุกรุ่น โดยโฆษณาเชิญชวนถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมาย เช่นทำเอกสารฟรีใน 1 ชั่วโมง อยู่ที่ไหนก็ทำได้กู้ได้เกิน 100% เหลือเงินไว้ใช้สบาย อนุมัติเงินไวทุกเคส กู้ผ่านนัดวันส่ง ส่งฟรี สอนฟรี ผ่อนตรงกับธกส ไม่ตัดของแถม ดอกเบี้ย 4-6% ต่อปี ผ่อนสูงสุดถึง 7 ปี ซึ่งธกสได้มีการทดสอบติดต่อไปตามช่องทางดังกล่าวปรากฏค่ะว่า บริษัทได้ขอให้ส่งบัตรประชาชนและก็เบอร์โทรศัพท์ให้แอดมิน เพื่อส่งใบเสนอราคาและก็ใบอบรมนักบิน เพื่อนำไปยื่นกู้กับธกสด้วยตัวเองเท่านั้น โดยเรื่องนี้ธกสแจ้งค่ะว่าเพจดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคาร แต่เป็นการกล่าวอ้างเพื่อให้เกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปเข้าใจผิด และก็เข้ามาซื้อสินค้าของบริษัท ซึ่งวิธีการดังกล่าวถือเป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะคะที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นความจริง ขอให้เกษตรกรลูกค้าประชาชนทั่วไปอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ทั้งนี้ระบุค่ะว่าธกสมีการสนับสนุนสินเชื่อสำหรับซื้อโดรนเพื่อการเกษตร ผ่านโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน ซึ่งเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอกู้เงินโดยตรงที่ธกสใกล้บ้าน โดยในส่วนของสินค้าสามารถเลือกซื้อจากบริษัท หรือตัวแทนขายที่เป็นทางการตามความพึงพอใจ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่โครงการธกสทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งก็มีโทรศัพท์ call center 02555 0555 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางนี้ธกสนะคะบอกว่าจะมีการดำเนินการเอาผิดกับเพจที่แอบอ้างดังกล่าวตามกฎหมายต่อไปค่ะ